เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางเพจของอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความเตือนย้ำว่า ล่าสุดมีสินค้าแบรนด์หนึ่งนำภาพคลิปออกกำลังกายของอั้มไปลงใน IG แล้วโยงเข้าสินค้าตัวเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิด เข้าข่ายหลอกลวง แอบอ้าง และทำให้หลายคนเข้าใจผิด หากใครพบเห็นสินค้าแบรนด์ใดก็แล้วแต่ ที่อั้มไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นำภาพของอั้มไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ก็ให้รีบแจ้งมาทางเพจนะคะ โดยมีเคสล่าสุดที่มีร้านค้าร้านหนึ่งนะครับนำคลิปออกกำลังกายของเธอไปใช้เพื่อการค้าทำให้สาวอั้มเห็นแล้วถึงกับเข้าไปคอมเมนต์เตือนด้วยตนเองทันทีว่า ไม่มีสิทธิ์นำรูปอั้มไปใช้ พร้อมทั้งเตรียมส่งคนไปคุยเรื่องค่าเสียหายทันที ซึ่งทางร้านดังกล่าวนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ บอกรู้เท่าไม่ถึงการ และได้ลบคลิปดังกล่าวออกไปแล้วครับ อั้ม พัชราภาจะรับเป็นพรีเซนเตอร์สักแบรนด์ไหนดี ต้องคิดอย่างถี่ถ้วน และสินค้านั้นต้องดีใช้จริง และไม่หลอกลวงประชาชน เลยทำให้เวลาที่เจอคนนำรูปไปแอบอ้าง เธอจึงไม่ยอมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ